สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาอีกเช่นเคย คุณตาวิถีไทย พามาชมต้นไม้มงคลอีกแล้ว เช้าเช้านี้มีต้นไม้อะไรมาโชว์ คุณตาวิถีไทยก็เข้าไปเสิร์ชเบิ่งใน YouTube เนาะที่มีหลายคนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าม้าลาย และคล้าเสือโคร่ง ที่แรกคุณตาวิถีไทยว่า ตัวนี้คือคล้าม้าลายหรือคล้าเสือโคร่งได้อ้าวพอมาเบิ่งคลิปนี่กระจ่างเลย มีคุณตาท่านหนึ่งนะ เพิ่นออกมารีวิว และก็พูดถึงความแตกต่างระหว่างคล้าเสือโคร่งและคล้าม้าลาย เพิ่นว่าเอาฟังไปจักหน่อยเบิ่งเนาะฟังไปจักหน่อยโลด มันมีข้อเปรียบเทียบกันท่านผู้ชมเอ้ยคล้าม้าลาย และคล้าเสือโคร่งด้านหน้าจะคล้ายๆกันนะ แต่บ่คือผิดกันนิดๆหน่อยๆแต่ถ้ามองเลื่อมๆแต่เฉพาะด้านหน้าก็จะว่าเป็นคล้าอันเดียวกัน คุณตาท่านนั้นนะ คงมีผู้ติดตาม 40,000 กว่า เข้าไปเบิ่งคลิปนั้นนะมีคนอยู่ชมอยู่ประมาณมีการดูอยู่ประมาณ 1,800 นะการชมการเข้าชมนะแต่ว่าคุณตาเพิ่นมีคนติดตามอยู่ 48,000 คนผู้ติดตามหรือว่าซับนะ ทีนี้เพิ่นก็พูดไปแล้วก็เสือโคร่งคล้าเสือโคร่งด้านหลังจะเป็นสีน้ำตาลนะคล้ายๆกับต้นคล้าทั่วไป เหมือนกับต้นคล้านี่เป็นเนี่ยลักษณะด้านหลังจะเป็นสีแดงจะเป็นสีแดง หรือไม่ก็จะเป็นพวกคล้าริบบิ้น คล้าแตงโม ด้านหลังจะเป็นสีแดง คล้าเสือโคร่งด้านหลังก็จะเป็นสีแดงนะตามลักษณะของต้นคล้า แต่ถ้าเป็นคล้าม้าลายนี่ด้านหลังจะเป็นสีเขียวสีเขียวนะอันนี้สังเกตเพื่อนว่านะเพื่อนว่าให้สังเกตดูด้านหลัง ถ้าเป็นสีด้านหน้าเขียว ด้านหลังเขียวละเป็นคล้าม้าลาย แต่ถ้าด้านหน้าเขียวด้านหลังสีออกน้ำตาลสีม่วง แสดงว่าเป็นคล้าเสือโคร่งวันนี้กระจ่างเลยเนาะหรือว่าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าสองชนิดอันนี้นะมีข้อเปรียบเทียบกัน แตกต่างกันใช่หรือไม่ที่คุณตาท่านนั้นออกมาพูด แบบนั้นนะหรือใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็มารีวิวนะมาแชร์ประสบการณ์ให้ได้หุ่นจักแน่เนาะท่านผู้ชมก็สิได้หุ่นจักต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ทีนี้มาพูดถึง ความคือว่าคุณประโยชน์อัตลักษณ์ของต้นคล้าม้าลาย อันนี้พูดเป็นคล้าม้าลายเลยแบบนี้ชัดเจน 1 เป็นไม้ประดับสวยงามนะ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย เข้าไปดูใน Google เข้าไปดูในเว็บไซต์ ใน YouTube ใน Facebook ไม่มีใครพูดถึงคล้าม้าลายว่าเป็นต้นไม้มงคลเลยคุณว่า นี่แหละคุณตา วิถีไทยคนแรกนี่แหละที่จะพูดว่าคล้าม้าลาย คือต้นไม้มงคลชนิดหนึ่ง บอก มันก็สิมีคนพูดถึงอยู่ดอกว่าต้นไม้มงคลคืออะไรบ้าง 1 2 3 4 5ม้า ถ้าหากว่าม้านี่ถ้าหากว่าเป็นสัตว์เนาะ ยิ่งเป็นม้าลายงาม ม้าเป็นเขาว่า เห็นบอกอยู่ในอันนั้นนะ ใน10นักสัตว์12นักสัตว์นะ เห็นบอก พวกสิงสาราสัตว์ต่างๆนี่ล้วนแล้วคนเอามาใช้ ประกอบในเรื่องของดวงนะในเรื่องของการดูดวง หรือว่าการ เขาว่าฮวงจงฮวงจุ้ยอะไรต่างๆว่าง่ายๆไป ที่เขาเอามาปลูกเอามานั่นนี่นี่นั่นต้นไม้ก็ดีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างก็ดีบางคน เลี้ยงแมว ทำให้มี ความสุขุมรอบคอบ เห็ดยังกับเบาเบามือเบาตีนนะ <laughs> แมวมันยองๆไปเด้ บางคนเลี้ยงโค เห็นไหม เป็นสัตว์นำโชค บางคนเลี้ยงช้าง เป็นสัตว์นำโชค บางคนบ่มีช้างม้างัวควายเลี้ยงเอาต้นไม้ที่มีชื่อคล้ายๆสัตว์มาเลี้ยง อย่างเช่นพญาจงอาง เห็นไหมเป็นบอนสี หรือว่า ไก่ ราชาวดีอย่างนี้เห็นบ่ หรือว่าผีเสื้อ เห็นไหมไม่ได้เอาสัตว์จริงๆมาเลี้ยงแต่ก็เอาเป็นชื่อที่เป็นต้นไม้ มาปลูกก็เป็นมงคลเช่นเดียวกัน ไอ้นี้ก็เช่นเดียวกันนี่คล้าม้าลายนี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล เพราะม้าลายเป็นสัตว์มงคลไหมป่าทิโท เข้าแล้วเนาะบานนี้เนาะ <laughs> ประการต่อมา <coughs> ต้นคล้าม้าลาย เป็นไม้ประดับสวยงาม และเป็นไม้ฟอกอากาศเห็นบอกใบของเราเนี่ยงามเป็นตะแพง มีเป็นแบบคล้ายๆเป็นลายที่เป็นแบบว่าสีดำสีเขียวเห็นบอกเขียวเข้ม เขียวเข้ม ป่า งาม บัดนี้ ครู ที่ สอนนักเรียนเนาะอาจจะเป็นประถมนี่ ครูก็เอาจะมาบูรณาการการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างเช่นวิชาศิลปะครูก็เอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีวันนี้ครูมีตุ๊กตามาให้นักเรียนได้วาดนะ ก็คือคลามาลาย วาดเอาต้น คล้าม้าลายนี่ไว้ตรงกลางแล้วก็ให้นักเรียน นั่งโต๊ะวาดเขียนรอบๆนะ1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไปพวกเธอวาดให้สวยงาม ระบายสีให้สวยๆเลยนะเพิ่นว่า หมักวิชานี่นักเรียน หรือมาในระดับมหาลัยนะมาในระดับมหาลัยนี่อาจารย์จะต้องให้นักศึกษาสืบค้นข้อมูล พวกเธอไปดูซิโจทย์ของเราวันนี้ คือต้นคล้าม้าลาย คุณลักษณะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นชื่อวงชื่อตระกูล วิธีการเพาะปลูกขยายพันธุ์วิธีการ แยก วิธีการจำหน่ายเห็นบอกปาทิโท เอาให้ละเอียด ทีนี้เมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วเอามา present หน้าห้องนะ <coughs> ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้องก็จะได้คะแนนเยอะ เสร็จแล้วก็โหลดลงใน YouTube Facebook Instagram เพจเว็บไซต์ TikTok Line นะ ถ้าหากว่า ใครอยากได้ทักแชทเข้ามานะทักแชทเข้ามา บอกว่า ต้นนี้คือต้นแห่งการสร้างรายได้เห็นไหม เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ต้นนี้เท่าไหร่คุณตาวิถีไทยต้นนี้ก็ประมาณ 70 80 ถึง 100นะเห็นบอกเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่ามีราคา หรือว่าถ้าหากบ่อยากค้าขายบ่อยากขายเอาไปเป็นของชำร่วยเอาไปเป็นของกำนัน เวลาที่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย ถือติดไม้ติดมือไปหรือ นะ สวนต้นไม้มงคลหรือว่าสวนเกษตรนะ ใครที่มาเยี่ยมมาศึกษาดูงานที่สวนของเรา วันนี้เรามีต้นคล้าม้าลายมอบให้คนละ1ต้น1กระถางครับว่าซั่น ฮิโต นิสิตนักศึกษาชาวบ้านเหมารถทัวร์มาศึกษาดูงานที่บ้านสวน มีต้นไม้เต็มสารพัดนะ เจ้าของเพิ่นใจดี เพราะต้นคล้าม้าลายแถมแต่ ตัวอื่นซื้อเพิ่นว่าตัวอื่นขายอันนี้เป็นหลักการขายซื้อ1แถม1เพิ่นว่า <laughs> <laughs> โอ้ได้การครั้งต่อไปก็จะมาศึกษาดูงานที่บ้านสวนแห่งนี้อีกเพิ่นว่า ผู้อำนวยการจัดทัวร์ศึกษาให้คณะศึกษามาศึกษาดูงาน เอกพฤกษศาสตร์นะ เอาละมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส มาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ คล้าม้าลาย ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม
แม่นว่าเป็นไปว่าปิดเปิดนะ เฉพาะเอาคนดีๆนะเดี๋ยวเปิดภาพให้เดียวบ้าง